คุณหมอคะวันนี้คุณหมอทำหัตถการตัว Sculptra ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างคะคุณหมอคะตอนนี้กำลังแบบบูมมาก
ใช่ครับ Sculptra ก็คือ Biostimulator นะครับ เป็นตัวที่ช่วยเวลาฉีดไปแล้วมันจะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็ช่วยยกกระชับผิวนะครับ ผิวที่ได้ก็จะยืดหยุ่นดีขึ้นแล้วก็มีความละเอียดขึ้นฟูขึ้นแล้วก็ใสขึ้นครับ
ค่ะ
ซึ่งตอบโจทย์คนไข้แบบที่มีความหย่อนคล้อยเหมือนคนไข้คนนี้นะครับ แล้วก็ ผิวยังแบบขาดความ ชุ่มชื้นอะไรพวกนี้ครับ
ลักษณะการที่เราต้องดูแลเขาหรือว่ากระบวนการฉีดเรียกว่าโปรโตคอลค่ะคุณหมอมันต้องเป็นยังไงคะเห็นเขาบอกว่าอยู่ได้ถึง25เดือนเลย
ใช่ครับ อยู่ได้นานถึงประมาณ2ปีกว่าๆ เพราะว่าเราจะต้องฉีดห่างกันทุก2เดือนนะครับส่วนใหญ่เขาจะเป็น3รอบอะครับ รอบละ1-2ขวดนะครับ ส่วนคนไข้รายนี้เนื่องจากมีความหย่อนคล้อยก็คือฉีดข้างละขวดจะค่อนข้างได้ผลดี อืม
ค่ะและอีกประมาณ2เดือนก็มาฉีดอีกสักครั้งหนึ่งก็จะยิ่งอยู่ได้นานเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับถูกต้อง ครับ
เห็นคุณหมอแบบเชียร์มากเลยตัวนี้คือดีนะคะดีมากมากดีมาก
ดีมากๆเลยครับอยากจะเชิญชวนมาทำกันเยอะๆครับ
ๆโอเคนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างหลังทำค่ะ เราตอนนี้เราฉีด Sculptra ไปข้างนึงแล้วค่ะคุณหมอ
ครับ
ตอนนี้ก็คือผลลัพธ์คือดูยกขึ้นมากๆเลยใช่ไหมคะทุกคนเห็นแบบโอ้โหแบบ
ใช่ครับ
ดูสิคะขึ้นเลยอะค่ะแล้วมันอันนี้คือได้ผลในช่วงแรกแล้วก็จะขึ้นอีกถูกต้องใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ครับใช่เวลาแบบก็คือ ตามวงจรการสร้างคอลลาเจนของเขาอะครับ
ค่ะ
หลังจากผ่านไปใน1เดือนเนี่ยผลลัพธ์ก็จะดีขึ้นกว่านี้อีกครับ
อันนี้คือเรียกว่าประมาณ 20-30% ประมาณนี้ค่ะ
ใช่ถูกต้องครับ
ดีมากเลยค่ะเดี๋ยวเราฉีดกันอีกข้างหนึ่งนะคะโอเค
ครับ
อันนี้ก็คือทำเสร็จแล้ว Sculptra ค่ะทั้งสองข้าง
ครับ
ยกแบบสุดมากค่ะคุณหมอคะก็
ยกสุด
ตอนนี้ก็คุณหมอให้ความเห็นว่ายังไงบ้างคะตอนนี้นะคะในหน้าของคนไข้
ก็ตอนแรกเราจะเห็นว่าเขามีกระเปาะตรงนี้นะครับตอนนี้กระเปาะหายไปเลยหน้าก็ดูยกกระชับขึ้นนะครับอันนี้ผลแค่10-20%เองนะครับ พบ1เดือนแล้วจะกระชับยิ่งกว่านี้อีกดูสวยขึ้นเลยครับ
แต่คือคุณหมอฉีดเก่งมากไม่เขียวไม่อะไรเลยไม่มีความช้ำใดๆค่ะแล้วก็ปั้นฟิลเลอร์หน้าผากด้วยนะคะอีก4
ครับ
ซีซี
ใช่ครับ
ค่ะตัวฟอเล่ของเราค่ะจริงๆแล้วคุณดูดีมากนะพี่เอหันข้างให้ โอ้สวยมากเลยค่ะคือฟอเล่ก็แบบสวยได้เลย
อืม
ด้วยฝีมือของคุณหมอก่อนค่ะพี่เอเป็นไงคะดูหน้าเป็นไงคะพอใจไหมคะ 30 30 ตอนนี้พี่เอบอกว่าเหลือ 30 นะคะ ลดอายุไปแล้วนะคะ เป็น10 ปีนะพี่เอบอกไม่ถึงขนาดนั้นนะค่ะ เรียกว่าดูลดอายุจริงๆค่ะ
ใช่
happy นะคะกับผลงานแต่ว่ามันก็จะขึ้นอีกเรื่อยๆเดี๋ยวอีกประมาณ2 เดือนพี่เอก็จะมาฉีดอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตล่าสุดอีกทีหนึ่งค่ะตอนนี้ก็ยกแล้วสวยแล้วด้วยค่ะขอบคุณค่ะพี่เอค่ะ
ครับ ค่ะยินดีครับ
ค่ะ